เงินสดรวม ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทเป็นเงินของกลางที่ตำรวจสอบสวนกลางตรวจยึดได้จากการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวอดีตพระวชิรญาณโกศลหรือว่าพระอาจารย์คมอภิวโรซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดียักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีในจังหวัดนครศรีธรรมราชในจังหวัดนครราชสีมาครับ พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยบอกว่าคดีนี้ตำรวจได้รับข้อร้องเรียนแล้วก็สืบสวนจนพบพฤติกรรมการยักยอกเงินวัด โดยผู้ก่อเหตุก็คือนายคมซึ่งก่อนหน้านี้มีสถานะเป็นผู้ดูแลการใช้จ่ายเงินต่างๆของวัดรวมถึงดูแลเงินที่ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันทำบุญ โดยพฤติกรรมการกระทำผิดครับพบว่าได้ร่วมกับผู้ก่อเหตุหลายคนเช่นนายวุฒิมาหรือว่าอดีตพระหมออดีตเจ้าอาวาสวัดโดยนำเงินบางส่วนไปใช้จ่ายส่วนตัว นอกจากนี้ยังพบว่านายคมได้สั่งการให้นายวุฒิมานำเงินสดไปมอบให้กับนางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวเพื่อให้นำเงินฝากเข้าบัญชีธนาคารด้วยซึ่งนอกจากเงินสด ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทที่พบในบ้านแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เขายังไปพบว่ามีเงินสดอยู่ในบัญชีเงินฝากอีก หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทรวมยอดทั้งหมดเป็นเงินมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ ขณะนี้การสืบสวนสอบสวนพบผู้ร่วมกระทำความผิด สาม คนซึ่งทั้ง สาม คนอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่และก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อขยายผลต่อไปครับ
ในวันนี้นะครับเราก็มีการจับกุมตัวทั้งสามคนเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการที่จะ สืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไป นะครับ ก็สื่อมวลชนท่านใดมีอะไรสอบถามเรียนเชิญครับ
พวกทั้งสองคนนะคะ
ก็อยู่ในความควบคุมของเจ้าที่ตำรวจกองปราบครับอยู่ในการสอบสวนขยายผลอยู่ครับ
ที่กองปราบหรือว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรอะคะเพราะว่ามันมีกระแสเหมือนกันว่าหายตัวไปตั้งแต่วันที่มาลาสิกขาที่กรุงเทพแล้วก็ไม่มีไม่มีใครติดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังอยู่ในการสอบสวนของของของทางกองปราบอยู่ครับครับ
ด้านรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่านอกจากพฤติกรรมการยักยอกเงินยังพบว่าทั้งนายคมและนายวุฒิมามีพฤติกรรมเสพเมถุนในระหว่างที่ถือครองสมณเพศซึ่งทั้งสองคนยอมรับค่ะว่ามีการเสพเมถุนภายในกุฏิวัด
หาข้อเท็จจริงในทางลับนะครับ ก็ปรากฏว่ามีพฤติกรรม ส่อไปในทางที่จะเสพเมถุนนะครับ เราก็ได้สืบ หาข้อเท็จจริงมาโดยตลอด แล้วก็ในท้ายที่สุดท่านก็ยอมรับนะครับว่ามีพฤติกรรมนั้นจริง
จากการตรวจสอบยังพบพระสงฆ์อีกสองรูปและฆราวาสอีกหนึ่งคนค่ะที่มีข้อมูลว่ามีความสัมพันธ์กับนายคมด้วยเช่นกันโดยพระสงฆ์สองรูปนั้นเป็นพระลูกวัดซึ่งมีข้อมูลว่าได้ลาสิกขาไปแล้ว สำหรับนายคมขณะนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรวมสองข้อหา ส่วนนายวุฒิมาเป็นผู้ต้องหาในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์สินใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรวมสองข้อหาเช่นกัน ขณะที่นางสาวจุฑาทิพย์ซึ่งเป็นน้องสาวของนายคมตกเป็นผู้ต้องหาในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและรับของโจรรวมสามข้อหา ด้านพระยาดิลกเจ้าคณะอำเภอปากช่องเปิดเผยนะคะว่านายคมและนายวุฒิมาพร้อมพระลูกวัดรวมสี่รูปลาสิกขาไปตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมโดยนายคมลาสิกขาที่วัดบวรนิเวศส่วนอีกสามรูปลาสิกขาที่วัดสิริกมลาวาสในกรุงเทพมหานคร และวันที่แปดพฤษภาคมนี้จะมีคณะกรรมการจากหลายฝ่ายทั้งคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองตำรวจร่วมตรวจสอบทรัพย์สินในวัดป่าธรรมคีรี ส่วนบรรยากาศภายในวัดเงียบเหงาค่ะมีพระสงฆ์จำวัดอยู่ไม่กี่รูปมีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบหลายนายอยู่ในบริเวณวัดส่วนผู้ปฏิบัติธรรมต่างก็แยกย้ายกันกลับ